สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนใช้เว็บ ifoundsomethinggood dot com นะคะ เริ่มต้นเราเข้ามาก็จะเจอหน้า home แบบนี้เลย เลื่อนลงมาก็จะมีโปรโมชั่นตอนนี้อยู่นะ หรือว่าเลื่อนลงมาอีกหน่อยก็จะเจอ Shop by Category หรือถ้าใครยังเลือกไม่ถูกก็กด Shop all Category ได้เลย ก็กดที่หมวดที่เราอยากกดได้เลย สมมติเราอยากเข้าที่ Memo Pad นะ วิธีการช็อปเราก็อ่ะกดดู information ของของที่เราจะซื้อได้เลย กด add to cart ได้เลยค่ะ มาถึงหมวด fan art กันบ้าง เวลาเราจะช็อป fan art ให้กดที่หน้า fan art เลยค่ะ หมวด fan art จะแยกอยู่กับช็อปปกตินะคะอ่ะสมมติเราจะซื้ออันนี้นะ ก็กดได้เหมือนเดิม แล้วก็กด add to cart เลยค่ะ close ต่อไปเราก็มีช็อปแบบแบรนด์ได้ด้วย สมมุติเราจะช็อปอ่ะของ Brainless Sinbird ก็กดเข้าไปแบบนี้ add อย่างนี้ก็จะเป็น quick add มันก็จะขึ้น detail ของของที่เราซื้อทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็กด view cart ได้เลย proceed to check out เลย ก็สามารถกด register ได้เลย สมัครตามนี้เลยนะ ส่วนใครที่มีแล้วก็กด login อ่านี้เราเข้ามาสู่การ login แล้วนะ ก็ให้กด shipping option ตรงนี้ก็มี address ให้เรา add นะคะ เช็คสินค้าเรียบร้อยแล้วก็ไปยังขั้นตอนชำระเงินได้เลยค่ะ อ่ามาถึงหน้านี้เราก็จะเห็นว่าเรามีเวลาโอน หนึ่ง วันนะคะ เช็คสินค้าแล้วก็กดจัดการออเดอร์ตรงนี้ก่อน ยอดที่ต้องชำระเงิน สามร้อยสิบ บาทตรงนี้นะคะ กด submit proof เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็รอรับออเดอร์ดังต่อไปนี้ได้ที่บ้านเลยค่ะ หากใครมีคำถามสงสัยนะคะ สามารถแอดไลน์ at ifoundsomethinggood ได้เลยค่ะ หรือว่าจะติดต่อเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆเลยก็ได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ online shopping นะคะ